สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับนะครับมื้อนี้กลับมาคือเก่าครับในโหมดเดิมพี่น้องเนาะนะครับช่วงนี้เที่ยงคืนหกนาทีครับ จาก มื้อวานครับฝนตกในช่วงนี้นะครับแต่มื้อนี้กับฝนตกก่อนช่วงนี้ครับอยู่ประมาณช่วง สามทุ่มครับสองทุ่มสามทุ่มนะพี่น้องเนาะ จนมาฮอดเที่ยงคืนตอนนี้นะพี่น้องครับแต่จริงเศร้าไปแล้วครับเศร้าได้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง แต่ไฟดับคือเก่าเนาะดับประมาณห้าทุ่มกว่าๆเกือบเที่ยงคืนนี่นะครับ ก็เลยมาในโหมดเดิมคือน้องเด้อนะครับ มาในโหมดของ อ่า มือถือคือเก่าครับบ่เอ่อเปิดคอมบ่ได้พี่น้องครับเพราะคอมพอดีคอมบ่ได้ต่อ ยู พี เอส ไว้นะครับ ยู พี เอส มีมีใส่เฉพาะกับตัว เราเตอร์นะครับเท่านั้นนะครับ อ๋อพี่น้องครับมาเบิ่งในเรื่องของสภาพอากาศมื้อนี้เนาะนะครับ เบิ่งในเรื่องของฝนฟ้าเอ้ยในเรื่องของสภาพอากาศนิดนึงพี่น้องอยู่ในเอ็น search เนาะนะครับขออนุญาตปักหมุดเป็นขอนแก่นนะพี่น้อง ขอนแก่นเฮาก็มาเบิ่งนะครับนี่คืออุณหภูมิของขอนแก่นนะพี่น้อง แมปแมปอยู่นั่นก็คือโซนที่ ปักหมุดขอนแก่นนะครับขอนแก่น ช่วงตีหนึ่งตีสี่นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องครับ เจ็ดโมงเช้าวันจันทร์นี่ ก็สิเป็นลักษณะฟ้าเปิดนิดๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับสิบโมง สิบโมงเป็นไงครับพี่น้องสิบโมงก็จะมีฝนนิดนึงนะครับเพิ่นบอกว่ามีฝนนิดนึงครับ บ่ายโมงเนี่ยพี่น้องบ่ายโมงก็เหมือนจะมีเลยพี่น้องครับสี่โมงแลงท้องฟ้าเปิดแล้วก็ เหมือนจะเป็นลักษณะฝนตกแดดออกเนาะเป็นบางพื้นที่ครับ ทุ่มหนึ่งของวันจันทร์พี่น้องก็ท้องฟ้าเปิดอยู่สี่ทุ่มคล้ายๆจะมีฝนตีหนึ่งถึงตีสี่นี่ ท้องฟ้าก็ปกติพี่น้องครับจนฮอดเจ็ดโมงเช้าของวันอังคารครับ ก็เหมือนจะมีความครึ้มเนาะแต่ว่าก็ยังเห็นแสงตะเวนอยู่พี่น้องครับบ่ายโมงนะครับเบื้องต่ำอันนี้เด้อพี่น้องครับ ของวันอังคารครับบ่ายโมงถึง ทุ่มสี่ทุ่มพี่น้องลักษณะของมีเมฆคลุมนะครับในพื้นที่นะครับ ตีหนึ่งตีสี่ของวันอังคารครับมาหาวันพุธ นะครับจนฮอดเจ็ดโมงเช้า <coughs> เท่าที่เบิ่งพี่น้องครับวันพุธนะครับ วันพุธเหมือนจะมีเรื่องเรื่องของไอ้เขาเรียกว่าลักษณะของ ท้องฟ้าเปิดมากขึ้นเนาะในวันพุธครับวันพุธวันพฤหัสวันพฤหัสกับท้องฟ้าเปิดด้วยพี่น้องครับ วันศุกร์ท้องฟ้าเปิดผมขออนุญาตเบิ่งฮอดวันเสาร์อาทิตย์แล้วกันเนาะ อ่ะอันนี้หมดหมดที่วันเสาร์ครับเดี๋ยวเราต่อวันอาทิตย์นิดนึงครับ เสาร์อาทิตย์เป็นไงพี่น้องเสาร์อาทิตย์ก็เหมือนจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงเนาะครับเนาะนะครับอ่ะโอเคพี่น้องเราเห็นในส่วนของอุณหภูมิเอ้ยในในส่วนของอุณหภูมิแล้วก็ส่วนของ เมฆฝนนะครับที่จะเกิดในสัปดาห์สัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้ก็คือมื้อนี้ เป็นเสาร์ของวันจันทร์ในช่วงเที่ยงคืนแปดนาทีครับ นะครับสัปดาห์นี้ไล่ไปตั้งแต่จันทร์อังคารฮอดวันอาทิตย์นะครับก็ยังมีฝนคลุมเป็นบางส่วนอยู่อยู่ได้พี่น้องนะครับ แล้วก็ยังมีพายุนะครับช่วงนี้มีพายุได้พี่น้อง นะครับ อยากรู้ว่าพายุลูกใด มันว่าช่วงนี้พายุ เดี๋ยวนะพี่น้อง เรดาร์อากาศครับอุณหภูมิเมฆครับ เราสามารถถามพายุได้บ่ ผมก็บ่แน่ใจว่าตัวนี้ มีพายุบ่ลมหิมะเมฆคลื่นทะเลคุณภาพ เอาเป็นว่าเบิ่งเรดาร์สภาพอากาศก่อนเนาะ นะครับ เรดาร์สภาพอากาศเป็นจังไดพี่น้องครับ นี่เฮากะ พ่อ อ่าแอดมินก็คือผมเองจิ้มเข้าไปในเรดาร์สภาพอากาศก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องครับ นะครับตอนนี้นะนะครับตอนนี้เที่ยงคืนหารไอ้เก้านาทีพี่น้องครับเที่ยงคืนเก้านาทีนะครับเราสามารถเบิ่งย้อนหลังได้จากนาทีครับพี่น้องครับ นี่ครับหกชั่วโมงเหมือนที่ผมเคยเบิ่งกันเนาะ แล้วก็ ทำการให้ให้เครื่องประมวลผลนิดนึงพี่น้องครับนี่ครับลักษณะของอากาศจะเคลื่อนที่จาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับฝั่งทางประเทศลาวเข้ามาหาขอนแก่นนะครับลักษณะเป็นแบบนี้ วางสามทุ่ม นะครับสองทุ่มสามทุ่มเมื่อกี้นะครับ มีฝนนิดนึงนะพี่น้องครับ มีฝนตกนิดนึงนะครับเอาดึกๆอันแอดมินก็หาวต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งครับ ดึกมากเลยจะเป็นหาวไหมเออมันก็ง่วงเนาะเที่ยงคืนเริ่มง่วงครับตอนแรกว่าที่ อัดคลิปในช่วงหาทุ่มมาหาเที่ยงคืนนะครับเขาบรรยากาศตะเวนหลายมันก็สิบ่ เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นช่วงเนาะอยากอัดในช่วงมือขามือไปนะพี่น้องครับมื้อนี้ก็คือ อ่าในช่วงวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าได้พี่น้องเนาะนะครับ เอาพี่น้องครับนี่คือลักษณะของการเคลื่อนที่ของเมฆเมื่อหกชั่วโมงที่แล้วนะครับในเรื่องของเรดาร์สภาพอากาศครับอันนี้เป็นเรดาร์ดาวเทียมบัดนี้พี่น้องครับถ้าเป็นเรดาร์ดาวเทียมเราก็เบิ่งในส่วนของ อ่าเมฆครับเมฆที่ลอยตัวอยู่นะครับลักษณะเคลื่อนแบบใดพี่น้องครับเคลื่อนจากทางท่าแขกเวียงจันทน์ครับ แต่ว่าเมฆเนาะลักษณะเมฆมันกับ ลงมาทางขอนแก่นแล้วก็เคลื่อนขึ้นไปทาง อุดรนิดนึงนะพี่น้องครับถ้าเบิ่งจากนี้เนาะ ส่วนจังหวัดอื่นนะครับพี่น้องครับ จังหวัดอื่นก็เท่าที่เห็นนะครับก็มีคือกันนะครับประปรายนะครับ โดยเฉพาะภาคกลางเต็มเลยพี่น้องครับจัดเต็มภาคใต้ก็มีพี่น้อง ในส่วนของภาคเหนือ ก็สิเบาบางเล็กน้อยเนาะเป็นบางส่วนมีบ่ครบทุกส่วนนะพี่น้องมีบ่ครบหมดนะครับ ในเรื่องของดาวเทียมเนาะวันนี้ลมมาเบิ่งลมพี่น้องครับ ถ้าเรื่องของลมนะครับเขาบอกว่ามีพายุหมุนนะครับ อยู่ลูกหนึ่งเนาะ กกเอียงเนาะพายุเอียงพี่น้องช่วงนี้มันมีซื้อเด้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อพี่น้องนี่นี่ที่โซนนี้ต้องเฮาเฮาต้องซุ่ม ซุ่มเอาออกมาไกลๆกันตั้งแต่เห็นนี่ครับตัวนี้ที่หมุนอยู่นี่พี่น้องนี่เดี๋ยวผมเอาเนี่ยขออนุญาตเอาเรดาร์มาจับครับ นี่ครับตัวนี้คือลมครับนี่นี่มีความเร็วลมสูงมากเลยพี่น้อง หก หก บี หก ความเร็วลม หก บี ต่อฟุตเนาะพี่น้องเนาะเอาตามนี้เนาะสีแดงนี่ประมาณเจ็ดเลยพี่น้องครับนี่คือความแรงของนะครับ เออแปด แปด บี แปด บี เอฟ ที นี่น่าจะมีตรงไหนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินเข้าไปศึกษาเด้อแอดมินบ่ได้เก่งเรื่องนี้ปานใดครับพี่น้องครับ อาศัยว่าเบิ่งแล้วก็ อ่าคำนวณ เบิ่งแล้วก็วิเคราะห์เอาตามตามลักษณะหน้างานเลยพี่น้องครับรายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมครับ ช่วงนี้มีพายุอย่างพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันเนาะพายุอย่างครับในช่วงนี้ครับขออนุญาตเบิ่งนิดนึงได้พี่น้องถามเรื่องพายุนิดนึงอ๋อตัวนี้มันบังครับพี่น้องมาพายุช่วงนี้ครับพี่น้องครับ พายุครับ ล่าสุดอ่าพายุล่าสุดครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อกก ทกสุรีนะครับพายุโซลอนทกสุรีอ่าพ่อนึกออกแล้วเมื่อกี้แอดมินลืมครับ นะครับไปเห็นมาแล้วแต่ว่าลืมครับ พายุทกสุรีนะครับตามนั้นครับ เขาอยู่ในช่วงนี้พี่น้องครับนี่ลักษณะของพายุเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่า โอกาสที่บ้านเฮาสิเกิดฝน เกิดฝนหลายปานใดพี่น้องครับเฮาก็มาเบิ่งว่าในโหมดของ ฝนและฟ้าผ่าพี่น้องครับ ฝนและฟ้าผ่าเป็นตัวบอกปริมาณฝนเลยพี่น้องว่าของของแต่ละพื้นที่หน่อยหลายต่างกันครับ จังที่ผมเบิ่งอยู่นี่ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ ชัดเจนเด้ พายุขอนแก่นมีเมฆคลุมเนาะครับ คลุมไปเบิดได้เลยพี่น้องตั้งแต่ช่วงของเวียงจันทน์นะครับท่าแขกขอนแก่นอุบลราชธานีครับ เอาต้องขยายขึ้นเบิ่งอีกจักหน่อยเนาะจังสิเห็นชัดเจน รวมถึงทางภาคใต้เพิ่นก็มีเด้ครับนครศรีธรรมราชครับ ใต้สุดลงมานี่ก็มีครับพี่น้องครับแต่ว่าก็ ถือว่ายังบ่หนาแน่นปานใดเนาะนะครับอันนี้เฮาให้เบิ่ง ทั่วทุกจังหวัดทั่วทุกพื้นที่พี่น้องครับ พอขยายออกก็อาจสิรู้สึกว่า แผนที่มันอาจสิ เป็นงงๆจักหน่อยเนาะพี่น้องอันเบิ่งเขตของอำเภอแต่ละอำเภอแล้วกันครับอย่างเช่นอุบล โพธิ์ชัยจังซี่เนาะขอนแก่นอุดรนะครับ เอาที่มันแสดง ตัวหนังสือแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะท่าแขกปากซันเวียงจันทน์จังซี่พี่น้องครับ นี่ขนาดขอนแก่นเนี่ยพี่น้อง ขอนแก่นที่ผมอยู่นี่ผมปักหมุดนี่ พายุสายฟ้า สี่จุดหก เนาะ ลักษณะประมาณนี้เขาบอกว่าพายุประมาณ สี่จุดหก แต่ว่าปริมาณน้ำฝนแหม พอดีผมบ่ได้ เปลี่ยนตัวนี้เนาะ นี่นะครับ พายุสายฟ้าประมาณนี้ครับ โอเคครับก็ถือว่า บ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ สามจุดแปด มิลลิเมตรครับอันนี้น่าจะเป็น ปริมาณฝนมั่งพี่น้องปริมาณฝนเนาะ สามจุดแปด ถ้ามาโพชัยเลยพี่น้อง สิบจุดเจ็ด พี่น้องครับเนาะอุบลเป็นไงพี่น้อง อุบลก็สิบสองอันนี้คือหลายขึ้นครับพี่น้องแต่ว่าพายุก็คืออยู่ที่สามกิโลเมตรเอ๊ะสาม สามกิโลเมตรต่อชั่วโมงที่พี่น้อง สามเฮดนี่แหมอันนี้อันแอดมินบ่ค่อย สันทัดเด้อเดี๋ยวไปศึกษาเพิ่มเติมอีกเพราะว่าในมือถือบ่บ่ค่อยได้เบิ่งครับก็เลยบ่รู้ตัวเขาเรียกว่าหน่วยของแต่ละอย่างครับมันหมายถึงอิหยังเนาะ นะครับ เดี๋ยวค่อยๆไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็เอาเป็นว่าเบิ่งในส่วนส่วนลักษณะของฝนฟ้าที่จะเกิดครับเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเดินทางนะพี่น้องตอนนี้วันอาทิตย์แปด สิบแปดนาฬิกามันแวนพี่น้องครับพอดีต้องยับมาให้ตรงครับเที่ยงคืนเลยพี่น้องครับ มาเอามาเบิ่งไปเที่ยงคืนจากภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตะวันตกตะวันออกแล้วก็ภาคใต้พี่น้องครับเบิ่งไปนำกันครับ ช่วงเที่ยงคืน ตีหนึ่งตีสองพี่น้องครับสังเกตว่า เมฆเริ่มคลายโตในช่วง เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองครับเริ่มเปิดออกนะครับทิศทางลมพัดจากกรุงเทพขึ้นมาทางเหนือออกไปทางอีสานส่งสีแห้งอยู่พี่น้องครับเบื้องตามนี้เนาะ แล้วก็ในช่วง แปดโมงเก้าโมง ก็เมฆก็คลุ่ม ยังยังคลุ่มอยู่ครับในทางภาคเหนือเนาะครับแล้วก็ภาคอีสาน ยังบ่เขาเรียกว่ายังบ่บ่บ่เยอะนะพี่น้องครับ แค่ครึมครึมครึมฟ้าครึมฝนนั่นแหละครับเขาเอิ้นเนาะ นะครับแล้วก็ช่วง บ่ายโมงเอออันนี้มันจะเคลื่อนซ้ายจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเด้อผมขอเบิ่งก่อนตัวไหนฝนและฟ้าผ่าเออ นะครับมันอาจจะเคลื่อนซ้ายนิดนึงนะครับลักษณะ คือกลุ่มกลุ่มตัวอย่างเมฆนะครับเนี่ยที่ผมเคยเห็นในกราฟิกของคอมมันอาจจะดูง่ายเนาะแต่พอมาเห็นในมือถือเบิ่งอย่างนิดนึงครับ วันจันทร์ ที่สามสิบและอังคารที่หนึ่งก็คือวางสั่นพี่น้องเดี๋ยวเด้อ มันบ่ตรงเลยนี่ อัปเดตบ่ตรงมือเดี๋ยวนะ พี่น้องครับ นะคลิปนี้นะที่บ่ตรงมือเดี๋ยวนะ นะครับเขาเรียกว่าวันที่ของ ของแอดมินบ่ตรงบ่ ยี่สิบสี่กรกฎาคมก็ตรงอยู่เด้พี่น้อง ตรงอยู่ตรงอยู่ นะครับผมมองว่าตัว ตัวนี้บ่ตรงมากกว่าพี่น้องนี่ นี่มันเคลื่อนมาหลายมือโพดนี่ อ๋อแอดแอดมินเลื่อนมาเองโทษที่โอ้ขอขออภัยเป็นอย่างแรงพี่น้องครับ แอดมินเลื่อนเบิ่งตอนนั้นเลยครับตอนที่ตอนแรกๆนะครับอ่ะ นะครับก็งงไปนำกันพี่น้องเนาะนะครับผู้ใดที่เบิ่งคลิปอยู่ก็ กลับมาเริ่มต้นในในเรื่องของฝนฟ้าไหมเด้อนะครับเนื่องจากเมื่อกี้แอดมิน หลงสนครับพี่ตอนที่แอดมินเบิ่งตอนแรกนะครับเรื่องอุณหภูมิจำได้บ่ครับที่เบิ่งแรกๆเลยต้นคลิปได้นี่ก็คือเบิ่งมาถึงเป็นอาทิตย์มันก็เลย อ่าเขาเรียกว่า ล่าสุดที่เขาเบิ่งอยู่มันก็ไปปักอยู่พุ่นเนาะก็เลยเฮ็ดให้ มือเป็นก็เลยงงๆอ่ะสามสิบเอ็ดไปหาหนึ่งได้จังได๋พี่น้องครับนี่ครับ นี่วันจันทร์ที่ยี่สิบสี่เด้อคืนนี้ครับเบิ่งเวลาครับเบิ่งเมฆฝนเห็นบ่ครับขอนแก่นเคลื่อนขึ้นไปทางเวียงจันทน์เวียงจันทน์ ก็เคลื่อนลงมาคลอยมาทางท่าแขกปากสั้นพี่น้องครับแล้วก็ เขาเรียกว่า ตั้งแต่ช่วงนี้แหละครับคืนนี้ไปฮอดตีสี่เนาะนะครับขอนแก่นก็เปิดออกครับพี่น้องถ้าเป็นภาคเหนืออยู่ทางเชียงรายเด้อพี่น้องครับ มีฝนนะครับ มีโอกาสเกิดฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนหนักนะครับฮอดมื้ออื่นนะครับ ตั้งแต่แปดโมงเช้าฮอดห้าโมงเช้านะครับในวันจันทร์เนาะ รอๆสิเที่ยงจังสิเริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝนเต็มที่ได้พี่น้องส่วนที่มีโอกาสเกิดฝนก้อนหมู่อยู่แถวๆใดพี่น้องครับ นี่แถวนี้ครับ แถ <coughs> วยโสธร กุชินารายร้อยเอ็ดอำนาจเจริญนี่แถวๆนี้ครับกาฬสินธุ์หนึ่งสิเนาะขอนแก่นอยู่ตรงนี้ เป็นจังบางๆจางๆอยู่พี่น้องว่าถึงว่าถึงขั้นว่าหนาแน่นเนาะเท่าที่ควรเนาะปริมาณน้ำฝนนะครับ ถ้าเป็นขอนแก่นนะครับในโซนโซนตัวขอนแก่นเองเนาะนะครับโซนตัวขอนแก่นที่อยู่ตรงนี้พี่น้องครับ บ่ได้ตกเลยพี่น้อง ศูนย์จุดสาม มิลครับปริมาณน้ำฝนน้อยมากนะครับ ถ้ามีโอกาสตกนะจะมาเบิ่งตรงนี้ครับโพชัยนี่ผมปักเบิ่งประมาณ สิบเอ็ดจุดเจ็ด มิลนะครับปริมาณน้ำฝนนี่น่าจะตกได้นะพี่น้องนะครับอันนี้คือ ในรูปแบบของมือถือ <coughs> มันสามารถใส่ปุ่มนะครับปุ่ม เขาเรียกว่าปักหมุดเนาะในการที่จะเบิ่งปริมาณน้ำฝนได้พร้อมครับ ก็อาจสิเฮ็ดให้เราเห็น เบิ่งถึงโอกาสที่จะเกิดฝนได้สูงขึ้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาพี่น้องไปต่อกันครับในช่วงบ่ายโมงครับ บ่ายสองนะครับ บ่ายสามนะครับฝนเริ่มก็โตมาตรงจากทางใดครับพี่น้อง จากทาง ไซโยกท่องผาภูมิพี่น้องครับนี่ มาทางนี้พี่น้องครับ เข้ามาทางภาคกลางครับพระนครศรีอยุธยา เข้านครสวรรค์ในช่วงสี่โมงแลงนะครับของวันจันทร์พี่น้องครับ ส่วน อีสานเฮาอยู่ที่ลมสักพี่น้องพิษณุโลกลมสักนี่ครับเบิ่งปริมาณน้ำฝนประมาณสิบสองเอ้ย สิบเอ็ดจุดแปดเลยพี่น้องครับ <coughs> ถ้าเป็นภาคเหนือ ภาคเหนืออยู่อมก๋อยนะครับแถวแม่สอดนั่นสิครับขุนย่วมบางทีเนาะเชียงรายเชียงใหม่นี่เปิดพี่น้องครับจังหวัดใกล้เคียงกับเปิดครับท้องฟ้าเปิดนะพี่น้องบ่แม่นเปิดอย่างนี้ ท้องฟ้าเปิดครับ อุตรดิตถ์ก็เปิดพิโลกพิโลกพิโลกต้องเป็นรอยต่อระหว่าง ที่จะมาทางลมสักพี่น้องมีโอกาสเกิดฝนนะครับอยู่ตรงนี้ครับที่ผม ปักหมุดเมื่อกี้นี่ครับนี่ ตรงนี้เป็นเขตได้ครับนี่ เนินมะปรางครับบ้านใหม่นะครับแถวๆนี้เนาะบ้านซ้ำหวายสินะครับที่เบื้องตามแผนที่นะครับว่ามีโอกาสเกิดฝนในช่วงไหนครับ สี่โมงแลงของวันจันทร์ครับ มาต่อกันครับพี่น้องครับหลังจากสี่โมงแลงครับเบื้องมีโอกาสเกิดฝนครับจนไปฮอดห้าโมง หกโมงการเคลื่อนที่ของเมฆกลุ่มนี้เคลื่อนจากกรุงเทพขึ้นไปโคราชนะครับ แล้วมีลักษณะเขาโคราชเขาชัยภูมิเขาขอนแก่นในช่วงสามทุ่มพี่น้องครับ ของวัน จันทร์พี่น้องครับ สามสี่ทุ่มเขาขอนแก่นแล้วมีอีกลูกหนึ่งแถวๆพูดเวียงจันทร์พี่น้องเบิ่งจากคลิปด้วยพี่น้องครับ บางที่การภาคไปอาจจะว่าตรงเท่าที่ควรนะครับ ไปเบิ่งจากคลิปไปลักเบิ่งจากลักษณะการเคลื่อนที่ของเมฆนะครับกลุ่มสีเหลืองสีแดงนี่ชัดเจนเนาะถ้าเป็นสีเหลืองที่ผมเอาปริมาณมาจับน้ำฝนนี่ประมาณสิบห้าอันนี้ตกด้วยพี่น้องครับตกแห้งฝนตกฟ้าห้องครับ ประมาณสิบห้ามิลลิเมตรเนาะ นี่ครับอยู่ขอนแก่น ลงมาอ่าสุรินทร์โพชัยสิพี่น้องครับมีโอกาสตกมากๆนะครับพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ ในช่วงสี่ทุ่มของวันจันทร์เนาะ อ่ะซูมเอาออกมาพี่น้องครับ ไปครับห้าทุ่มครับพี่น้องเปยออกไปครับเที่ยงคืนไปทาง อุดรธานีไปทางหนองคายไปทางนครพนมครับออกไปทางท่าแขกทางปากสั้นนะครับพี่โลกนะครับในช่วงตีสี่เหมือนจะมีฝนด้วยพี่น้องครับตีห้าหกโมงนะครับ นะครับเริ่มเปิดออกของวันอังคารด้วยพี่น้องครับ แล้วก็คลอยลงมาทางอุบลนะครับแล้วก็จางออกไปในช่วงสิบโมงเช้าของวันอังคารพี่น้องครับ นะครับมื้อนี้เขาได้เบิ่ง วันพุธประมาณเที่ยงคืนนะครับเที่ยงเอ้ยเที่ยงวันพี่น้องเนาะ สังเกตว่าพี่น้องพอตะหอดบ่ายปุ๊บเนี่ย มีโอกาส ฟ้าครึ้มนะครับเมฆครึ้มนะครับมีโอกาสเกิดฝน ทั่วประเทศนะพี่น้องนะครับ โอเคนะพี่น้องช่วงบ่ายโมงของวันอังคารนะครับ เห็นบ่ครับนี่มาแล้วครับพี่น้องครับ อยู่แถวๆกรุงเทพนะครับค่อนมาทางภาคตะวันออกก็จะเป็นเรื่องของสระแก้วพี่น้องครับแกลงนะครับจันทบุรีเนาะตราดตราดว่าปันไหนพี่น้องไปคอนอยู่ที่ จันทบุรีที่ไปซอยดาวนะพี่น้องแล้วก็แกลงนะครับสระแก้วครับคอนบุรีตาพะเยาของสิพี่น้องครับ เขาก็เบื้องตาม ของเมฆนะครับที่ที่ลักษณะเมฆเป็นลักษณะสีส้มสีแดงสิพี่น้องแล้วก็มีลักษณะสายฟ้าสีขาวสิเนาะนะครับมันเห็นชัดเจนว่าถ้าเป็นแบบนี้ โอกาสเกิดฝนมันมีพี่น้องครับมันมีแน่ๆแหละนะครับอยู่ที่ว่าที่พยากรณ์แบบไหนพี่น้องนะครับจากตัวนี้สีแดงที่เห็นบ่นี้ปริมาณน้ำฝนที่เขาประมาณพยากรณ์ไหนก็คือสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ นะครับปริมาณน้ำฝนเนาะนะครับ ตอนนี้บ่ายสองครับบ่ายสองเนี่ย จาก ตะวันตกนะครับจากตะวันออกนะครับค่อนไปทางภาคอีสานนะครับแล้วก็คลุ่มเต็มพื้นที่ที่ภาคกลางในช่วงสี่ห้าโมงแลงนะครับแล้วก็ขึ้นไป เคลื่อนที่ไปที่พิโลกนะครับ ขึ้นอีสานนะครับในช่วงทุ่มหนึ่งนะพี่น้องทุ่มหนึ่งขึ้นไปไสครับขึ้นไปที่เพชรบูรณ์ชัยภูมิบำเหน็จนรงค์ครับผ่านบำเหน็จนรงค์เพชรบูรณ์ชัยภูมิไปเพื่อที่จะเข้าขอนแก่นได้พี่น้องนะครับ อันนี้เฮากระเบื้องตามลักษณะการเคลื่อนที่ของเมฆเนาะ นะครับ ขยับตัวนี้มาทุ่มหนึ่งวันอังคารครับ นะครับก็เข้าไปพิโลกนะครับเลยแล้วก็เปยออกไปพี่น้องครับ โอ้คือว่าเข้าแล้วพี่น้องว่ามันจะเข้าขอนแก่นเปยออกคือเก่าครับไปคอนกันพูนทางเวียงจันทน์พุ่นพี่น้อง พี่น้องทางเวียงจันทน์เนาะนี่นี่มาคอนกันอยู่นี่พี่น้องครับ นี่เนี่ยบ้านโพนห้องนะครับหน้าสว่างอ่านถึงอ่านผิดขออภัยด้วยพี่น้องนะครับ นี่ครับประมาณนี้ประมาณนี้ครับวังเวียงสิพี่น้องเนาะนะครับ ประมาณนี้ครับเท่าที่เห็นนะเอาตามแผนที่นะพี่น้องครับ ช่วงห้าทุ่มของวันอังคารครับหกทุ่มนะครับ ท้องฟ้าเปิดตีหนึ่งนะครับพี่น้อง อยู่ที่พิโลกมีเมฆก่อตัวนิดหน่อยจนถึงตีสองและตีสามนะครับท้องฟ้ายังเปิดตีห้าเปิดครับอุบลเหมือนจะมีฝนในช่วงหาตีห้าหกโมงเช้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเริ่มขึ้นฟ้าขึ้นฝนจนฮอดเจ็ดโมงแปดโมงนะครับ เหมือนจะมีแต่แต่ว่ากับเปยออกนะครับ กลับมาอีกเที่ยงหนึ่งกับเที่ยงนะครับเริ่มจะก่อโตอีกครั้งที่ภาคตะวันออกก่อนครับแล้วก็ภาคตะวันตกทาง ในพี่น้องครับทางบ้านล้านสักเนาะพี่น้องเนาะนะครับตรงนี้ครับเริ่มก่อตัวซึ่งเป็นเวลาเก่าด้วยพี่น้องในช่วงมือสองมือนี่ครับก็คือหลังเที่ยงไปนะครับมีโอกาสเกิดฝนทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยครับเพราะว่าพอมันเกิดย่อมหนึ่งแล้วมันก็กระจายตัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเต็มนะครับสีเขียวสีแดงเต็มไปหมดเลยครับอันนี้คือลักษณะของฝนฟ้าในช่วงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้องเนาะอันนี้เป็นคลิป สำหรับไฟดับก็เลยมาเฮ็ดในมือถือได้พี่น้องแอดมินก็ยังบ่คล่องครับตูดหน้าตูดหลังอัดขัดตาไร่ก็ขออภัยเด้อนะครับขอไว้เป็นอย่างสูงครับปลอดภัยทุกการเดินทางพี่น้องครับช่วงนี้ครับเหตุการณ์กลางแจ้งระวังนิดนึงเด้อพี่น้องครับฝนฟ้ามากก็รีบเข้าห่มครับเข้าบ้านให้เรียบร้อยนะครับบ่ต้องไปลุยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ฝนมาลักษณะ พร้อมกับลมแล้วก็พร้อมกับฟ้าฝนนะครับฟ้าเหลี่ยมนะครับพร้อมกับ มีโอกาสฟ้าโล่งฟ้าอย่างให้พี่น้องระวังนิดนึงครับฝนไม่ฟ้าแห้งครับ อยู่ในที่ปลอดภัยดีที่สุดครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ปิดจังไดล่ะคลิปตรงนี้